สวัสดี FC หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะมารีวิวนะเหรียญหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะครับรอบนี้เราจะมารีวิวในชื่อรุ่น มหาลาภฮะ มหาลาภหลวงพ่อรวย อัครสาโลนะ อัครสาโรนี่นะวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองปี 2565 เป็นเหรียญออกแนวงานพุทธศิลป์นะเป็นงานพุทธศิลป์นี่ฮะ เหรียญจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ มาถึงให้เห็นให้ชมเหรียญกันก่อนเลยนะให้ชมเหรียญกันก่อนเลย เนี่ยคร่าวๆนะคร่าวๆมาเรามาเริ่มต้นตั้งแต่นะตั้งแต่กล่องกันก่อนนะรุ่นนี้มหาลาภ กล่องจะเป็นสี แดง แดงเลือดหมูนะเป็นสีแดงเลือดหมูนะออกเข้มๆนะทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลัง ส่วนด้านหน้านะด้านหน้าจะสกรีนด้วยสีทองมีคำว่ารุ่นมหาลาภนะแล้วก็มีรูปแบบเหรียญนะรูปแบบเหรียญอยู่ตรงกลางนะด้านล่างมีคำว่าหลวงพ่อรวยอัครสาโลนะ แล้วก็วัดมาบตาพุดจังหวัดระยองนะปี 2565 ออกปีนี้นะฮะพระ เพิ่งออกปีนี้นะตรงตามปีเลยนะเพราะว่าบางรุ่นบางเกจิเนี่ยจะเป็นออกปีนี้ก็จริงออกปี 65 ก็จริงนะแต่ว่าบางทีหน้ากล่องหรือตรงเหรียญนะฮะก็จะออกปี 64 นะก็ประมาณนั้นก็จะมีการเลื่อนเนื่องด้วยนะเนื่องด้วยว่า ในช่วงนี้มันเป็นโควิดนะวัดมีการปิดไม่เกิดไม่มีการปลุกเสกนะ พระก็ต้องเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้ปี 64 ออกปี 65 ก็มีเช่นกันนะครับก็เผื่อว่าเป็นข้อมูลที่จะต้องใช้ในอนาคตนะในอนาคตเนี่ย แล้วก็ซีลเป็นใสนะฮะด้านหน้าจะมีสกรีนคำว่าลุ้นโชคอยู่นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ชมกันก่อนนะแกะนี่ซีลใหม่ๆเลยนะ จำนวนการจัดสร้าง100ลังนะ100ลัง การันตีเนื้อเงินในลัง2องค์มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีการันตีนวะด้วยนะนวะด้วยมาเดี๋ยวเรามา ชมกันก่อนองค์นี้รายการอะไร นี่นะฮะ ใหม่ๆสดๆโอ้โหนี่ของจริงฮะ ไม่ตัดปีกครับตัวพิเศษไม่ตัดปีกโอ้โหดูด้านหลังโอ้โห งดงามมากฮะไม่ตัดปีกลมดำนะฮะยังไม่พอเป็นเขาเรียกลงยาจีวรด้วยดูความสวยดิดูความคมของเหรียญ นี่นะยังกระลองพิมพ์นะรายการที่36นะรายการที่36นี่ นะฮะพอปั๊มออกมาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีบล็อกในการปั๊มตัดขอบทิ้งอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือการปั๊มรอบแรกนะการปั๊มรอบแรกก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะทุกเหรียญจะเป็นแบบนี้ออกมาแล้วก็จะมีปั๊มตัดขอบนะปั๊มตัดขอบออกไปนะนี่ นี่เป็นรายการที่36นะรมดำนะรมดำ นี่ เอาละนี่เราจะให้ชมกันนะ นี่เลย อันนี้เป็นทองทิพย์นะอันนี้เป็นทองทิพย์แล้วก็ ลงยาดำนะโบแดงนี่ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนของ หลวงพ่อรวยนะ ด้านล่างนี่น่าจะเป็นไก่ฟ้านะไก่ฟ้าดูลายกระหนกเขาดิสวยงามมากๆนะด้านบนเนี่ยรูปทรงคล้ายๆกับสาริกาคู่เลยนะ นี่นะฮะ และด้านหลังสิฮะสวยงามมากๆด้านหลังในงานพุทธศิลป์โอ้โหดูความนูนออกมาของไก่ นะครับเป็นไก่นะแล้วก็ถือถุงเงินถุงทองมาไก่นี่ทำไมถึงมีพระที่มีสัญลักษณ์รูปไก่นะฮะเพราะว่าไก่เนี่ยตื่นเช้าหากินเก่งนะเราก็เอาการหากินเก่งของไก่เนี่ยมาใช้นะฮะเป็นเกี่ยวกับว่า ห้อยเหรียญนี้แล้วจะมีโภคทรัพย์เข้ามานะหาเงินหาทองได้เยอะนี่ประมาณนี้นะนี่รันเลข run number นะฮะตรงนี้นะนี่ run เลข run number องค์นี้199เนี่ยแล้วก็มีโค้ดอยู่ตรงข้างล่างนี้อีกโค้ดหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีข้อความคำว่าหลวงพ่อรวยอัคคสาโรนะนี่ด้านล่างมีชื่อรุ่นนะมหาลาภปี 2565 นี่นะวัดมาบตาพุดจังหวัดระยอง นี่คือเหรียญจริงๆที่พี่ๆจะได้แกะได้ในรุ่นนี้นะฮะ กลัวเหมือนกันกลัวแกะออกมาแล้วเป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินเอาไว้ให้กับ FC ทุกๆท่านได้เขาเรียก ให้ FC ได้ลุ้นนะ เรานี่อยากแกะได้แบบเนื้อล่างๆนะเนื้อบนๆเก็บไว้ให้ FC ได้ลุ้นกันนี่นะความสวยงามนี่มองมุมไหนก็สวยฮะพอยิ่งโดนแสงยิ่งสวยนะสำหรับรุ่นนี้มหาลาภช่วงนี้วัดปิดนะช่วงนี้วัดปิดก็น่าจะไม่มีพระของ หลวงพ่อรวยออกมานะก็น่าจะเป็นโอ้น่าจะนานอยู่นะ14-15 วันกว่าวัดจะเปิดอีกทีนะนี่คือรุ่นล่าสุดนะล่าสุดที่ออกมานะตอนนี้ใครสนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทุกช่องทางนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะเราไลฟ์สดกันทุกวันเวลา 3 ทุ่มนะหรือทาง LINE นะก็สามารถติดต่อได้เช่นกันนะไม่ได้จริงๆID LINE เนี่ยเป็นเบอร์โทรเราด้วยนะครับสามารถโทรเข้ามาก็ได้หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิที่ร้อนแรงมากๆสำหรับยุคนี้นะ พระหลายๆรุ่นของท่านนะราคาเริ่มขยับขึ้นไปแล้วตามความนิยมนะตอนนี้มีคนเข้าไปเช่าหาบูชาค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะรุ่นนี้เป็นเหรียญพุทธศิลป์อีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดใครสนใจอย่าลืมนะฮะ ทักทายกันเข้ามาของมีจำนวนจำกัดนะของมีจำนวนจำกัดมาลุ้นเนื้อเงินมาลุ้นเนื้อนวะกันนะ สำหรับวันนี้นะก็คงมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคราวหน้าจะเป็นเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรเดี๋ยวเรามารุ้นกันอีกทีสำหรับวันนี้ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะมหาลาภหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดครับสวัสดีครับ